จ้าเด็กๆ
สำรวจไอเศษหินนี่ก่อนเลย
อย่าลืมรีบบอกด้วยว่าโล่งแจ้ง
ปกติแบบพอจ้องแล้วมันจะมีชื่อปรากฏ
นั่นน่ะถึงจะเห็นชื่อเพราะว่าคนที่แอบมันแอบอยู่ข้างบนไง ลองดู หรืออย่างเช่นเป็นพวกถังอย่างนี้ใช่ไหมถ้าจะมองก็คือ
โอ้ย
ให้ลองหยิบพอหยิบรอบแรกไม่ติดปุ๊บแม่งก็นั่นแหละใช่เลยเหมือนที่โซล่าเคยหยิบอะ
คุณกิฟตามหาโซลันเดี๋ยวผมไปฆ่าตะครูเอง โอ้ย สีฟ้าทำไมมันเห็นแค่สองถังเองเนี่ย
กันเปียวหัวเราะอะไรวะ
หัวเราะคนไงคนเดินผ่าน
หล่นลงไปแล้ว ไอ้ใคร
แล้วแล้วคนแล้วแล้วคนที่ตามหาถังสีฟ้าก็หายไปแล้ว
ก็หายไป
ทำไมถังสีฟ้ารู้สึกเหมือนจะเห็นอยู่สองถังสี
ผิดแล้วไม่ค่ะ
อะไร นะ ปักอีก
อ่ะทุกคนแอบยังโซล่า เราเคลื่อนให้นายเลยนะตอนนี้นายต้องเคลื่อนให้เราด้วยนะ
ได้ได้เขาเคลื่อนให้ตลอด เฮ้ยโซล่าไม่เดินอยู่ตรงนั้น หรือเปล่า
แม่เจ้าจ้างให้ตายก็หาไม่เจอ แต่โดนยิงทีนี่ตายเลย
แสดงว่าโซล่าเป็นสิ่งเล็กๆ
ที่เรียกว่าหัวใจ
อาจจะ
คุณรันไปฆ่าคุณกิฟต์เดี๋ยวผมฆ่าละโซล่า
โยนสายนิกาคุณใช่ไหม
แม่งยิงเต็มเหนียวไปลูกซองเข้าพอหน้า
เป็นเปียวเป็นของฉันไปเถอะนะจ๊ะ
อาจจะ ไม่
นั่นเปียวจ้า
อืม
เงา ไม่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 อะแถวนี้มันต้องมีพลังงาน
นั่นเปียวทำอะไรของรันเปียว
เดินเดินจีบของไปเรื่อยๆอะคุณ
กี้กระดิกตัวไม่ได้เพราะเพราะว่ารันเปียวเฝ้าสถานการณ์แทบจะประชิดตัว
ประชิดตัว ทำไมนักกู้เหรอวะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยอะ
อ้า
เอาคุณกู
สมน้ำหน้า
เฮ้ยไม่เหลือแต่เราวะเนี่ย เอามา
ขอไปเหยียบศพแป๊บ
ไปเหยียบศพแป๊บด้วย
มาแล้ว โอ้ถึงปัจแจเดินผ่านไปแล้ว พูดตลอดเวลาเลยนะเนี่ยโอ้ยิงรัว
อ้ว โอ้โหโซล่าหาเจอก็บ้าแล้ว
งั้นโคตรชั่วร้ายอ่ะเสียงหัวเราะ
โซล่ามันทำอะไรในนี้เนี่ย
มาซ่อมแอร์
ซ่อมแอร์ด้วย เฮ้ยไม่แลนเปียวเดินย่อง
โอ้ย ย่องเดินด้วย
เดินย่องย่องย่อง
ย่องขา
ย่อง
โอ้โห โอ้หันหลังเลยด้วยโอ้โหโอ้โห
แลนเปียว
โอ้โหโอ้
ไม่ทำเสียงกันวะ
โห
เสียงคน
เสียงมันโคตรกวนอ่ะ
อ้อ
ยังฮาได้ดูคุณครูตายต่อหน้าต่อตา
ไปยิงไปยิงศพซะด้วยเมื่อกี้โซล่าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหินเป็นหินนั่นนั่นนั่นว่าแล้ว
ก้อนหิน แหมไปหลบใต้รถด้วย
เนี่ยเราเราเราจำได้ว่าตรงนั้นน่ะจะมีที่ซ่อนเราก็เลยก้มมองหาใหญ่มันจะเป็นเหมือนห้องใช่ไหมไอ้จ๊ะ
หมายถึงข้างในข้างนอกนั่นหมายถึงว่ามีฝนตกไหมอ่ะ
ไม่
อืม
รู้เอ๊ะมีปะวะ
เอาข้างนอกคือเหมือนทุ่งหญ้ากว้างดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ย
ไม่ตกหรอกฝนไม่ตกฝนไม่ตก
เออฝนไม่ตกฝนไม่ตก
ฝนไม่ตก
เออ
เมื่อกี้แม่ง
ขนลุก
แอบอยู่ข้างๆลุงยามแม่งเกิดขึ้นมา
<laughs> มันมันเกิดเกิดมันเกิดไวมากอ่ะ
ลุง ลุงยามแม่งเกิดขึ้นมา
มันเรื่องมันเกิดไวมาก
ลุงยาม
เรื่องมันเกิดไวจริงๆอ่ะ
โอ้โหนี่บรรยากาศฝนนี่มันช่างโปรโปรยจริงๆลุงยามแม่งเกิดขึ้นมาแล้วนะคุณกิฟ
ตกลงอยู่ข้างนอกข้างในกันแน่เนี่ย
ข้างข้างที่ไม่มีฝนข้างในข้างข้างที่ไม่มีฝน
ข้างที่ไม่มีฝนมันก็ต้องอยู่ข้างบนเลยดิอยู่หลังลงรถใช่ไหม
เออก็ใช่
อ้าวเฮ้ย
อะไรนะ
พูดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ทัน
กีว่าอะไรนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่มีเป็นไม่มีฝนตก
เปล่าไม่มี
ใต้รถมาเนี่ย
อ้าว
ที่ที่แบบว่าที่ที่คุณเห็นแบบง่ายๆอ่ะมองเห็นสังเกตแค่สังเกตก็รู้อ่ะ แถมเมื่อกี้มีคนเกิดขึ้นมาด้วยเมื่อกี้
มันมันมีพลังบางอย่างเกิดขึ้น
อืม พลังงานที่ยิ่งใหญ่เลยนะคุณกิฟ
ยิ่งใหญ่ด้วย
มีคนเกิดด้วยเหรอ
กิฟนั่นแหละเกิดใต้ดินเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ทำไมมันมีตั้งสามอันมาเนี่ย
เขาอยู่ใต้ดินน่ะอ่ะบอกตรงๆห้าสิบวิแล้ว
เอ้าทำไมไม่บอกแต่แรก
โทษโทษโทษ
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
เขารอให้เขารอให้เหลือหนึ่งนาทีไงแล้วทีนี้เขาลืมดูไงว่าหนึ่งนาทีมันเกินละ เนี่ยเขาเป็นลักษณะของที่อยู่ลับๆล่อๆค่ะ
เอื้อ
อ่ะเหลือสิบวิเราจะออกเดินเล่นนะสิบห้าดีกว่า เอ๊ะสิบหรือห้าดี สิบดีกว่า
สิบห้าใช่ไหม
ใต้ท้องเรือ
ใต้ท้องเรือคุณครูอยู่ใกล้ๆเขาบอกเขาบอกอย่างนั้น
เอ้ย
อยู่ใกล้ๆกันเลยใกล้ชิดสนิทแนบเนื้อ แค่คุณมองไปคุณก็จะเห็นเนี่ย
ใกล้ชิดสนิท
แค่คุณมองแค่โซล่ามองถังสีฟ้าไปโซล่าก็จะเห็นวิวดีๆ
เออใช่ไหมคุณโซละคุณก็จะเห็นเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเลยแม่งเฮ้ยถังสีฟ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบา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 พี่เบาเออ
จบ
เซเว่นอีเลฟเว่นทำไมไม่มีอะไรเยอะแยะเยอะแยะ
มันไม่มีเหมือนไอ้นี่ไงมันเป็น mod แค่แบบว่าตอนกลางคืน
อี โน
ตายแน่ๆคุณ ไม่มีของสิงด้วย
ตายอยู่แล้วไม่ต้อง
แอลลี่
หาในนี้ก่อนเลย
แล้วคุณแบบเหมือนแกล้งเราอ่ะคุณคือถ้าเราไม่มีของสิงเราก็อยู่ไม่ได้อ่ะ
ใครเข้าเซเว่นแล้ววิ่งไปแล้วเว้ย
อ้าว เราเราออกเราออก
มีคนวิ่งเข้าเซเว่นไปแล้วแม่ง
ออกข้างนอกไปแล้วออกข้างนอกแล้วออกข้างนอก
โอ้โห
จะออก
โดนไปดอกเลย
กำลังจะออกข้างนอกเลยอ่ะ ดูที่ซ่อนคุณสิฮะ
<laughs>
อืมทิ้งเราอยู่คนเดียว
ลิฟต์ว่ะ อุ้ยมีลิฟต์ด้วยเยี่ยม
มีลิฟต์มันมีลิฟต์ด้วยแม่งเฮ้ยเจอกู
เรากำลังตามติดชีวิตใครเนี่ย
นี่มันเกมสยองขวัญหรือเปล่าเนี่ย
ชีวิตคุณโซล่า ตามติดชีวิตคุณโซล่า
เรากำลังเรากำลังดูนะโซล่ากำลังลงไปในน้ำนะครับตอนนี้วิ่งเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วจุ่ม
จุ๋มเลยอ่ะ
โซล่าหายไปแล้วครับ โซล่า
มันอยู่แถวนี้เปล่าวะ
โซล่าหายไปในน้ำแล้ว
เออนะคุณครูนะ
โซล่าหายไปในน้ำแล้ว ตอนนี้ตอนนี้โซล่า มองไปที่ห้องน้ำชายมองไปที่ห้องน้ำชายเห็นแล้วเห็นโซล่าวิ่งออกมาแล้วโอ้โหเข้าไปใหญ่แล้วครับตอนนี้
เอาทำใจ
ก็ได้นะบางทีดูดิมีสนามบอลด้วย
เฮ้ยไม่ปิดหรอกคุณ มีอารมณ์เตะ
เอาแล้วโซล่าวิ่งไปแล้วโซล่าวิ่งไปแล้ววิ่งผ่านเสาไปแล้วเสาหนึ่ง
มีอารมณ์เตะบอลหรือยัง
วิ่งผ่านไปแล้วเสาหนึ่งโอ้โหยิงเสายิงเสาแล้วตอนนี้โอ้โหโซล่าวนมาโซล่า
มันต้องเป็นอะไรสักอย่าง
โซล่าวนมาคุณกิฟคุณกิฟไม่เดินออกมาเลยครับจากเซเว่นคุณกิฟไม่เดินออกมาโซล่าวิ่งมาแล้วโซล่าวิ่งมาเจอสนามบอล มันวิ่งผ่านสนามบอลมาแล้ว
เขาเรา เราวิ่งตัดสนามหญ้าไม่ดีนะครูครูใหญ่จับนะเนี่ย
เอออาจารย์ใหญ่ต่อย
หนึ่งนาที เลยมาสองนาทีแล้วไปเด้
เดินมาเดินมาเดินมาโซล่าเดินมาแล้วเดินมาแล้วใกล้ใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
แต่ คุณคุณเขาพูดอย่างนี้แสดงว่าเขากำลังอยู่
อยู่ข้างนอกผมบอกแล้วผมอยู่ข้างนอก
เนี่ย อยู่ข้างนอกแล้วแบบเขาเนี่ยต้องเห็นทุกอย่างชัดเนี่ย
ชัดเจนมากอ่ะ
เออชัดเจนเสมอ
เห็นคุณกิฟคุณกิฟเดินอยู่ในละละนานห้องน้ำชาย
เออเห็นไหม
กิฟเดินมาแล้วเดินมาแล้วโอ้โหคุณกิฟคุณกิฟวิ่งไป
แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่
วิ่งไปแล้วไปแล้ว
เหมือนภาคบอลเลยนะ
เออใช่
เนี่ยคุณยิบอยู่หน้าประตูบอลเนี่ย
เอาละ
คุณคุณไม่ทันสังเกตเลยเหรอมันอยู่ไกลขนาดนั้นเชียวเหรอ
เออเอาหน้า เก็บเก็บเดินมาเดินมาเดินมา
คุณเกมอย่ายิงมั่ว
คุณครู
เลือดไม่ลดเลยอ่ะ
คุณครู ยี่สิบวิจะถึงแล้วนะ
เออเออทุกคนทุกคนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนเนี่ย
วิ่งแล้วนะโชคดีเจอกัน
เฮ้ยอยู่ไหน
เห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงคนดี
เฮ้ยเป็นเป็นคนแท้ๆทำไมงั้นอ่ะ
เรามาดีเรามาดีเรามาดีเฮ้ยเอ็นเอ็นเฮ้ยเฮ้ย
เขา มาดีเหรอเนี่ย
เบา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 เฮ้ยเร็ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยอ่าน
อะไรวะ เขาใช้ หน้าไม้ซูมอ่ะแล้วตอนนี้เขาเป็นเป็นป๊อกไปแล้วเขาหยุดซูมไม่ได้อ่ะ
อ้าว บัก
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
บักแน่ๆเลย
เออ
บักจริงๆบักแล้วเนี่ย
ตึงตึงรับขนมจีบซาลาเปา
โตแล้ว
วันนี้มันลงชั้นล่างไม่ได้เลยไม่ได้ลงเลยไม่ได้ซ่อนเลย
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มเพิ่มไหมคะ
มีคนเข้าเซเว่นเลยแล้ว
ตึ๊ด
เข้าไปแล้วสองคน
แสดงว่าคุณอยู่ข้างนอกหรือเปล่าเนี่ย ที่เห็น
มันไม่มีใครลงมาใต้ดินเลยวะ
มีนี่
ไหนอะ
นี่มันน่ากลัวจังเลยนะคะไม่มีซาก มันทำไมมืดอย่างเงี้ย
ไหน
มีไฟชงไฟฉายเลยเหรอ
มืดอะมองไม่เห็น
แม่งกระพริบตาด้วยกลับแล้ว
ทำไมใต้ดินเซเว่นมันอย่างกับเหมือนล้างอะเนี่ย
หลอนว่ะ คุณครูลงมาเป็นเพื่อนหน่อยนี่น่ากลัวไม่มีไฟฉาย
ตรงไหนตรงไหน
ห้องใต้ดินน่ะคุณ
อุ้ยมีตาปีศาจด้วย
แดงเถือกเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อยู่นี่
นั่นคืออะไรไอ้แดงๆอะ
คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณครูอยู่นี่
มันเป็นผีเหรอ
มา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 ลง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 เขินจุง
อยู่ไหน
ทางนี้ออกมามามาห้องล่างโคตรหลอน
โอ้โหแม่งลง
ใช่เซเว่นกลางคืนนี่แม่งแบบว่า
อะไร
ทิ้งเรามันไม่ดีนะ
ออกมาเถอะออกมาเถอะพวกคนอะ ออกมา
เอื้อ
โซลันเราไม่ได้อยู่ในนั้นหรอกโซลันเราล้อเล่น
ฆ่าตัวตายเออ
เหรอ
เราอยู่ข้างนอก
เอ่ม เรา
แต่เพราะบั๊กไงเราก็เลยมองเห็นทุกอย่างหมดเลยอะ
เรากลัวคุณ ขึ้นแบบ
แล้วคุณรันเฮ้ย
แป๊บเดียวมีใช่ใช่
คุณครูอ่ะ หลังใหม่ ลานลานล้าตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย
แต่เปียวมองไม่เห็นได้ไงวะ
อยู่สักไกลโหนเลยอยู่คนละมุมโลกเลยเนี่ย
เขามองไม่เห็นเขาเห็นไปซูมหมดเลยไงเขาเลยเหมือนเห็นรันเปียวอยู่ใกล้ๆ
นั่น
รันเปียวเนี่ยเราอยู่เนี่ยเรามอง
ไม่เห็นเลย
อยู่ในสระน้ำมันนะ
อะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
อยู่ในที่ซ่อนแรกเราอ่ะ
คุณว่า
ตอนอยู่
นี่มันซ่อนของคุณเหรอ เดี๋ยวเราจะดูหน้าแต่ละคนเมื่อมาเจอสิ คุณโซลันน่าสง
ทำไมที่นี่มันแคบเหลือเกิน
มันเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์
บ้านละ
เออ ประตูมันบั๊กบางอันน่ะ เนาะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูมากบั๊กเยอะ คุณครูเลือกด่านอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย ทำไมห้องน้ำเปิดไม่ได้จำได้มันเปิดได้ดีว่า
บั๊กหรือเปล่า อ๋อเปิดได้เหรอ
ผมว่าคุณคิดไปเองหรือเปล่า
เออ คิดไปเองวะ
โห
ไม่มีหรอก
แล้วใช่ไหม
ผมไม่ได้อยู่ที่นี่บ้า
เออเขาเขามาอยู่ที่หนึ่งเขาเป็นของเล็กๆ เหมือนแชมพูเลย
ขอเล็กๆขอ
เอ้ย
เจอ
แชมพูแชมพูแชมพู
น้ำไม่ได้อ่ะ
ประตูมันบั๊ก
ตัวมันบั๊ก
เหรอถ้าจับได้ว่าอยู่ข้างในอ่ะจะฟาดให้ไม่เลี้ยนเลย
โอ้เขาไม่ได้อยู่จริงๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลือสิบสามแล้วเบาเบาเบา
คุณ คุณไปทางนั้นทำไม
นะ
ไอ้เข้ามาแล้วไ
<laughs> เก้าอี้
เฮ้ย เฮ้ย มันเดือดแล้วเนี่ย
เนี่ย
เกิดการบั๊กขึ้นนั่นเองนะ
ด่านนี้มัน
โอ้โหจวนอัดแออัดเลยยัดเยียดเลยแหละ
ตบก็
โอ้
ตามสไตล์ไง
แออัดยัดเยียด
มันขยับไม่ได้อ่ะ
ตบไปเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอน อีกแล้วติดอีกแล้วเฮ้ย
ได้ล้างแขน
สอง เก้าตาสอง นอนนอนแทงกิ้งแบบคุณรันมานอนแทงกิ้ง นอนแทงกิ้งเร็วโซล่าจะจะตื่นแล้วเร็วเร็วเร็วนอนแทงกิ้งเร็ว เร็วว่าด่านนี้แม่งทรยศ
ไอ้ด่านชั่ว
ตอนนี้แม่งบักมาก
ตูด
ยิงกกหูเลยเมื่อกี้
เอ้ย เอ้าเก้าอี้ตัวไหนวะ เอ้า
สองสาวกันเลยทีเดียวนะ อืม อะ อะ เฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้
คุณกิ๊กอะไรนะเนี่ย
ทำไมมันเปิดไม่ได้อะ
อยู่ในห้องน้ำเหรออ่ะ เออ คุณเก็บสักหนึ่งนาทีคุณต้องออกมานะเพราะผมออกมาด้วยแหละตอนนั้นน่ะ โอเคไหม
อุ้ยนั่นเปรี้ยวเบาๆเดี๋ยวโดนหัวเรา <laughs> นั่นเปรี้ยวอย่าทำร้ายเราอย่างนี้
ไม่เห็น
เนี่ยเรายื่นออกนอกประตูอยู่แล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ย อะ
หนึ่งนาทีต้องออกมาแล้วนะอย่าลืม
ได้ได้ นั่นเปรี้ยวเดี๋ยวประตูบัง
<laughs>
นั่นเปรี้ยวสงสารเจ้าของห้องบ้างเขายังจ่ายไม่หมดเลยค่าเช่าอ่ะ
อ้าวทำไมไม่เปิดอ่ะ
เอ้ยเราไม่ได้ขวางประตูแล้วนะ
อ้าวละ ดูดิ <laughs> ไปแล้วโอ้
เข้าห้องได้แล้วอ่ะ
เราดูแทน
อ้าว